We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause
สวัสดีครับผมวันนี้ อี พี ต่อไปนะครับในการลงเกมนะครับ PES สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็จะสอนลงไอแพทหน้าตาเนาะแล้วเมื่อเราลงตัวเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกก็เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Smoke Patch นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ลิงก์แรกแบบนี้นะ เราเลื่อนมานะครับเลื่อนมา แถบด้านล่างนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับเป็นอ่าเป็นตัวเลือกตรงนี้ให้เรามาเลือกตรงที่ เอฟ แอล ยี่สิบห้า นะครับก็กดปิดอันนี้ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับข้างล่างเลยนะครับ มันจะมีรูปภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเป็นรูป เอส พี ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไป และก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เลื่อนมาด้านล่างเนาะจะเจอคำว่าดาวน์โหลดลิงก์นะครับในตัว แพทหน้าตานะครับก็จะมีทั้งหมด สิบ part นะครับสิบ part part ละสี่กิกะไบต์นะ นะครับ part ละสี่ สี่กิกะไบต์นะครับก็โหลดให้ให้ครบเลยนะครับแล้วก็จะมี part อัปเดตอีกสองนะครับก็โหลดไปให้ครบเหมือนกันส่วนวิธีโหลดนะครับก็เดี๋ยวผมจะพามาโหลดนะครับให้เราเลือกสักหนึ่งลิงก์แล้วกันเป็น MediaFire หรือ Mega ก็ได้แล้วแต่นะครับก็เหมือนเดิมนะถ้าใครเคยโหลดตัวเกมไปก่อนหน้านี้แล้ววิธีการโหลดหรือข้าม skip โฆษณาก็คล้ายๆกันนะครับให้เรามากดตรงนี้นะ กดไปเลยครับ แล้วก็มาเลื่อนกด skip ที่ตัวโฆษณาตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็นับถอยหลังสิบวินาทีนะครับ ก็โหลดให้ครบนะครับเดี๋ยวเราจะมาแตกไฟล์ด้วยกันนะครับ อ่าโอเคครับเมื่อไอตัวนับถอยหลังโฆษณาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามากด get ตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็มากด Open นะฮะ มันก็จะลิงก์เข้ามาที่ตัว อ่าเป็นตัวลิงก์โหลดนะครับเป็นของ MediaFire ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ กดกากบาทออกไปนะครับอันนี้ผมโหลดแล้วเนาะก็จะจะขอยกเลิกนะครับ พอดีโหลดไปแล้วนะครับเมื่อโหลดมาแล้วจนครบนะทั้ง สิบ part นะครับนี่นะหนึ่งถึงสิบ แล้วก็มีตัวอัปเดตด้วยสองตัวแบบนี้ก็ให้ทำการแตกไฟล์นะครับโดยการไปคลิกที่ part แรกนะครับคลิกขวา ครับหาคำว่า แยกไฟล์นะครับไปที่นะครับทีนี้ก็รอตัวแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็มาแตกตัวอัปเดตด้วยนะครับ ตัวอัปเดตนี้จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ เลือกแยกไฟล์ไปที่นี่หรือว่า Extract Here นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เราไปที่โฟลเดอร์แรกนะครับ เป็นโฟลเดอร์ เอฟ แอล ยี่สิบสี่ Fake นะครับ ก็ทำการคลุมให้เรียบร้อยครับ เราจะเลือกทั้งหมดเนาะนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวนี้ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีตัดเนาะ จะตัดหรือคัดลอกก็ได้ พอดีฮาร์ดดิสก์ผมมันไม่ค่อยพอ ผมก็เลยจะต้องทำวิธีการย้ายเนาะ วิธีการตัดนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับ เพื่อนๆเซฟไว้ที่ไหนได้ C ได้ D นะครับ แล้วแต่เลย ถ้าตามคลิปที่ผมสอนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นได้ C นะครับ ไปที่ เอส พี Football Lite ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางนะครับ แทนที่แฟ้มไปเลยนะครับ ที่อยู่ปลายทาง ทำเช่นนี้ทั้งหมดดำเนินการต่อ อ่ะโอเค อ่ะต่อไปเราก็มาที่ตัว patch อัปเดตนะครับ ตัวหน้าตาอัพสีนะครับ ตัวนี้นะ ก็คลิกขวา ก็จะตัดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะทำการย้าย ย้ายไปนะ เพราะว่าผมคัดลอกแล้วรู้สึกว่าฮาร์ดดิสก์ผมมันเต็มแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูสิ เต็มหมดแล้ว ก็อุตส่าห์มาทำคลิปให้เพื่อนๆนะเนี่ยนะครับ โอเค มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะ โฟลเดอร์เกมแล้วก็โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมแล้วก็วางลงไป ก็แทนที่ไปเลยนะครับ แทนที่ไปเลย ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ต่อไปอีกอันอันสุดท้ายเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ F A แปด นะครับปึ๊บมาที่โฟลเดอร์ตัวเกมแล้วก็วางลงไป ทับไปเลย อ่า แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเกมดูว่าหน้าตาของตัวเกมมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า รันเกมผ่าน เอฟ แอล สองพันยี่สิบห้า Start อี เอ็กซ์ อี ใช้ในฐานะผู้ดูแลหรือรันแอดมินนะครับ ไปไปดูกันมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าหน้าตาไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนทั้งหมดเลย ใช่ครับ มันเป็นแค่ตัวเกมเนาะ ตัวเกมก่อนหน้านี้มันเป็นตัวเกมเปล่าๆเนาะ แล้วทีนี้พอถ้าเราอัปเดตลงไป มันก็จะมีอัปเดตแยก พวกอัปเดตหน้าตา อัปเดตเสียงอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องลงตัว patch อัปเดตด้วย คือถ้าเราไม่ลงมันก็จะหน้าตาไม่ตรงเท่าไหร่นะ หน้าตาก็จะแปลกๆเพี้ยนๆไปเลย เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าตัว patch ที่เราลงมาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่า ผมก็เพิ่งที่จะอันนี้นะครับ ลองดูนะ เพราะปกติหน้านี้ก็ไม่ได้ลองเลยว่าตัว เอส พี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันหน้าตาตัวโปรแกรมเป็นยังไง เพราะค่อนข้างตัดที่จะตัดเมนูออกหลายเมนูอยู่ ไปที่ Arsenal นะครับ อืม น่าจะลืมละ เข้าไปที่ Player ดีกว่า Edit Player อ่ะลายาอ่ะโอเค อ่ะ ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆใครที่อยากได้ความสมจริงของหน้าตา บางคนมันก็เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็อย่าไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ ก็เราก็ทำเท่าที่ทำได้ เขาลงมาให้เรา เราก็โหลดมาใช้ดู ก็ถือว่าโอเคประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วสำหรับการลง patch อ่าเสริมหน้าตานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่กดได้นะครับ แต่อย่ากด report ก็พอ ขอบคุณที่รับชมจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ